เอาสำบายดีนอกในไทยลาวสวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวลาวอีกแล้วมื้อนี้ก็ มาเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทยต่างจังหวัดครับ ป่าไม้หลายหลาย เออคนไทยก็เขาอนุรักษ์เนาะอนุรักษ์พวก ต้นไม้ต้นไร บ่คือบางประเทศได้พี่น้องบางประเทศที่ตัดขาย เสร็จนายทุนหมด นายทุนเอาไปกินหมด ก็ถือว่าข้างทาง เพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะ ช่วยเหลือกันประชาชนก็ช่วยเหลือทางภาครัฐครับ เป็นการ รณรงค์อนุรักษ์ป่าไม้พื้นที่สีเขียวไว้ให้สัตว์ป่ามีแบบ มีแหล่งพักพิง แหล่งอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติครับระหว่าง สัตว์ป่ากับมนุษย์ก็ อยู่คนละ แบบครับ มนุษย์ก็อยู่ ตามบ้านเรือนส่วนสัตว์ป่าก็อยู่ในป่าครับ บ่ได้ไปแบบ ล่าสัตว์ คือสมัยก่อนล่ะครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับ สิ่งที่อนุรักษ์ไว้บ่ว่าสิเป็นป่าไม้หรือสัตว์ป่าเนาะพี่น้องทุกมื้อนี่ก็หายากแล้ว ทางที่ดีก็อนุรักษ์ไว้ดีกว่าครับ ก็อยากให้บางประเทศที่ตัดไม้ทำลายป่าเอามาเป็นแบบอย่างครับประเทศไทยถือว่าสุดยอดครับ บ่ทำลายบ่ทำลายป่าไม้บ่ทำลายสัตว์ป่าครับผม ถนนเส้นนี้ก็มาจากเขาใหญ่ไปทะลุแดรี่โฮม ทะลุ ไปเชื่อมต่อระหว่างถนนมิตรภาพนะครับผม ช่วงหมวกเหล็กเนาะ ถือว่าเป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามครับถนนเขากับถนนหนทาง ที่เขาสร้าง ถนนที่เรียบ ถนนกว้างขวาง วิวก็สวยงามโอ้มีหอดหมาป่าผมได้พี่น้อง <laughs> หอด หมาย่างขามทาง โอ้ย แดดก็แห้ง ฮ้อนเลยพี่น้องข้างนอกนี่ ถือว่าได้ฟิลอย่างหนึ่งครับ ได้ได้ชมบรรยากาศ บางคนก็บ่ได้ออกจากบ้านบ่ได้ออกมาเที่ยวข้าจะเหตุงานเหตุการณ์เนาะบ่าวลาวก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งล่ะนี่ เบิ่งแนวโอ้ยพุ่นน่ะ สวน เป็นสวนไร่สวนชาวไร่ชาวสวนเนาะแถวนี้ บรรยากาศดี โอ้เสียทีแดด ย้อนแสงเนาะย้อนแสงเนาะพี่น้อง แดดส่อง ถือว่างามหลายถนนเบิง เขาแบบเฮ็ดกันลื่นเตือนเตือนสติคนขับรถครับ ตรงนี้มีโค้งเด้อระวังเด้อเขา เขียนไว้เขาจะเฮ็ดไว้ตามผิวจราจรผิวถนน เฮ็ดเป็นอันนี้เครื่องหมายจราจรไว้บนผิวถนนครับ มีทุกหม่องแล้วครับ เฮ็ดไว้แนวนี้มีทุกที่ ทางโค้ง โอ้ รถเข็นมีแต่คันใหม่ๆ กล่องมันคือสะดุดตึ๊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 ดว่ะ เอาพาพี่น้องมาชม ถนนหนทาง เรื่อยๆครับชมวิวธรรมชาติเสียที่ย้อนแสงเนาะโอ้ย มาบ่ถือหมอง มาบ่ถือมือ <coughs> โอ้ยมันคือ แผบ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 แท้แสง เอ้ย เนี่ย โอ้ ข้างโค้งไล่แท้ จอดหาร้านค้าซื้อของก่อนนะ ซื้อแนวกินก่อนพี่น้อง ว่าได้เดินทาง กลับกรุงเทพ บ่เมื่อย วิว ตามถนนหนทาง เขียวขจีสบายตาครับ สบายตา ความสุขที่ได้ออกมากรุงเทพ มาเห็นต่างจังหวัดของเมืองไทย มีความสุขอีกแบบครับ ได้เที่ยวได้เห็น ทุกอย่างทุกแนวที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นครับ โอ้ แดดครับ ใจนอร้านค้าเนาะ แม่นร้านนี้บ่ อันนี้ละ เปิดป่ะล่ะ ซื้อของก่อน มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ซื้อเอ็มร้อยซื้อ เป๊ปซี่ ซื้อเอ็มร้อยซื้อเป๊ปซี่ ไม่ได้กินบ่มีแห้ง เออดูหลัดหลัดเข็มขัดพี่น้อง บรรยากาศแถวนี้ดีดีพี่น้องครับ แต่มาเที่ยวเด้อวันหยุดวันยังกับพากันมาเที่ยวเด้อทุกคนครับ โอ้ยแสงยังดอก กล้องก็ได้ บรรยากาศดีพี่น้องครับ พากันมาเที่ยว ช่วงหยุด พักผ่อน มาชมบรรยากาศ ภูเขา เที่ยวกะจีช่วงนี้ครับ ถือว่าถนนหนทางเล่นกว้างขวางครับ เล่นสะดวกสบาย รถกระบะลาย ต่างจังหวัดแล่นสบายแล่นคล่องครับ ที่ที่มาช่วง ค่ำช่วงบ่าย จะบ่ายสี่โมงแรงนะพี่น้อง แสงดวงอาทิตย์มันเลยตกไปทางหน้า เวลาขับมันก็เลยย้อนแสงพี่น้องกล้องผมมันก็บ่ค่อยดีนะ อุ้ยหมองนี้ไหมห้างก็ดีแท้ โค้งแบบงามเลย แถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านตอนนี้ ร้านอาหารหลายครับ เอ้ามีเซเว่นนะตัวนี้ เอ้าเปิดไหม แต่ก่อนมาบ่เห็นมีเซเว่นเลยพี่น้อง เส้นนี้ แต่ก่อนมานี่ แบบมีแต่ร้านค้าชาวบ้านขายตามบ้านตามหยัง เดี๋ยวนี้มีเซเว่นแล้วโอ้บ่ธรรมดานะพี่น้องครับ เซเว่นนอกเมืองอ่ะ เคยเห็นแต่เซเว่นในเมืองนี่เซเว่นนอกเมืองพี่น้องเอ้ย เจริญแล้วแถวนี้ครับเจริญไปอีกขั้นแล้ว ก่อนเขาสิมาเปิดเซเว่นพี่น้องหูบ่เขาก็ต้องมาเบิ่งสถานที่มาเบิ่งว่าจำนวนคน จำนวนคนอาศัยอยู่แถวนี้ส่ำใดแล้วก็รถแล่นผ่านเขาออกโอ้ หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเทื่อเขาสิเปิดได้ ก็ต้องรออนุมัติพร้อมเด้ทางผู้บริหารอนุมัติจึงสิได้ มาตั้งอยู่จึงสิได้พี่น้องครับ บ่ธรรมดา โอ้ทางโค้ง คักขนาด โอ้หอดหมู่บ้าน หมู่บ้านหลายเติบแถวนี้ เอาละครับพี่น้อง บ่าวลาวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะ นี่ชุมชนในชุมชนเขาได้นี่ นะในชุมชนกันยังมีแบบโรงแรมมีอย่างอู้นทาง ภูเขาคุณพี่น้องทางขวามือ เอาละผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า ฟ้าใหม่เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับสบายดี